สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เพื่อพัฒนาและปรับปรุงคุณภาพข้อสอบคณิตศาสตร์ Louis Pasteur ไม่ได้เป็นผู้สร้างเชื้อโรค แต่ Louis Pasteur เป็นผู้ชี้ให้เห็นว่าในอากาศมีเชื้อโรค อาจารย์ดำรงไม่ได้เป็นผู้สร้างข้อสอบแบบตัดตัวเลือกได้ แต่อาจารย์ดำรงเป็นผู้ชี้ให้เห็นว่าในข้อสอบมีข้อสอบแบบตัดตัวเลือกได้ เพราะในคลิปนี้ก็แนะนำการตัดตัวเลือกแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพข้อสอบ ข้อสอบ O-NET ปี 2549 ข้อ 7 ฟังก์ชัน y เท่ากับ fx ในข้อใดมีกราฟดังรูปต่อไปนี้กำหนดรูปของกราฟมาและถามว่า y เท่ากับ fx นั่นน่ะตรงกับสูตรในตัวเลือกใดมี 4 ตัวเลือก นักเรียนเห็นคำถามแบบนี้จะทำยังไงนะวิธีตัดตัวเลือกนะทำให้ดูแน่นอน ส่วนวิธีจริงนะต้องมานั่งกะว่าจุดนี้ x 0 y 1นี่ตัวกำหนดให้ ตรงนี้ต้องเล็งเอาเองนะ ต้องคาดเดาว่านี่คือ 1 2 นะ นี่นักเรียนต้องเดาเอาเองนะว่านี่คือลบ1 2นะแปลว่าสเกลนี้นักเรียนต้องคาดเดา วิธีจริงจะทำยังไงนะไปตัดสินใจกันเอาเองนะ เดี๋ยวไปดูคำแนะนำท้ายคลิปนะเราจะมาตัดตัวเลือกกันนะการตัดตัวเลือกแต่ละคนอาจจะใช้เหตุผลในใจแตกต่างกันไม่เป็นไรนะมีวิธีมากมายมากกว่าที่พูดในคลิปนี้อีกนะสมมุติว่านี่คือจุด 1 2เนี่ยต้องใช้คำนี้เลยนะ สมมุติว่านี่คือจุด 1 2 อยู่บนกราฟ แต่ตัวเลือก1นะ x 1 y 0 ตัวเลือก3 x 1 y 0 อีกตัดทิ้งได้เลยตัวเลือก1กับ3นะวิธีจริงยังไม่รู้เราจะทำยังไงนะต้องคาดเดาว่าเส้นสองเส้นนี้ต่อกันตรงกับตัวเลือกใด แต่ตอนนี้รู้แล้ว1กับ3ไม่ใช่ จากกราฟต้องเดาอีกแล้วนะลบ1 2นี่เดาว่าลบ1 2อยู่บนกราฟ ตัวเลือก4 f ลบ1เป็น0ไม่จริงแล้วตัดตัวเลือก4เพราะฉะนั้นให้สเกลมาขนาดนี้นักเรียนต้องคาดเดาเองนะว่านี่คือจุด12นี่คือจุดลบ1 2นะ อันนี้นะไม่ต้องเดาเพราะโจทย์กำหนดให้0 1แต่ตัวนี้ทุกคนต้องเดาเอาเอง นี่คือข้อสอบ O-NET ปี 2549 เหตุผลในการตัดตัวเลือกนะหรือว่าเชื้อโรคที่ปรากฏในข้อสอบนี่แหละนะ ใช้เหตุผล นิดเดียวนะ จากกราฟไม่มีจุดตัดแกน x มองแค่นี้เองเห็นไหมจากกราฟไม่มีจุดตัดแกน x นะ x 1 y 0ตัวเลือก1ตัดทิ้ง x 1 y 0ตัดตัวเลือก3ทิ้ง x ลบ1 y 0ตัดตัวเลือก4ทิ้ง พอใช้เหตุผลแบบนี้ก็ตัดตัวเลือกได้3ตัวเลือกเหมือนกันนะ คำแนะนำนะ วาดกราฟสวยงามนะกำหนดจุดให้ชัดเจนว่านี่คือ1 2อย่าให้นักเรียนเดาเอาเองว่ามัน1แล้วก็ 2.1 หรือ2 1.99 นะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะใส่พิกัดลงไปเลยลบ2ลบ1กับ2นะ ไม่ปล่อยให้นะนักเรียนเดาโจทย์ นะแล้วก็ถามเกี่ยวกับความต่อเนื่องฟังก์ชัน นะยังมีประโยชน์มากกว่านะวาดกราฟสวยงามนะ แต่ตัวเลือก ตัดทิ้งได้อย่างรวดเร็ว นะคำแนะนำในการปรับปรุงคุณภาพข้อสอบคือวาดกราฟสวยงามดีแล้ว ใส่พิกัดไปเลย1 2 ลบ1 2และไปถามเกี่ยวกับความต่อเนื่องของฟังก์ชันดีกว่า นะ พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ